จากรูปภาพของ Mammoth เรื่อยมา จนมาถึง คล้ายๆกับเป็น ซากฟอสซิล คล้ายๆกับเป็นซาก ของ ดินที่ถูกเผาให้ร้อน ตลอดสองข้างทางจะใช่ทั้งนั้นเลย
Calcium carbonate eventually starts filling the dam, so the water gets
เป็นหินปูน
pushed to divert a different direction and then finds another spot in the dam
จริงๆแล้ว น่าจะเป็นหินปูน
and just kind of keeps doing that.
เป็นรูป Mammoth
Well, actually, that's old travertine. That's old travertine that was formed with the water from
มีพื้นที่กว้างใหญ่มาก ยังมีชีวิต สีก็ยังเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา ไหลลงมาจากข้างบน ข้างบนมันร้อนมาก เห็นเป็นควันขึ้น
You can drive around, or I think you can walk on the boardwalk, but you might want to drive up. Yeah.
โอ้ยมีสไปโรลิน่าด้วย Extraordinary Light สัตว์ตัวพวกนี้มันยังอยู่ในที่ร้อนๆได้เลยนะพวกสไปโรลิน่า
ตัวอะไรนะ
สไปโรลิน่าสาหร่าย นักมังสวิรัติต้องกินสไปโรลิน่า
อยู่อย่างนี้ไม่กินหรอกนะ
ฮะ <laughs> เขาต้องทำเป็นแผ่นเป็นอะไรที่ว่า วันนี้เป็นบริเวณกว้างมากนะ
Yeah, it didn't even look like a real road.
โอเค เป็นพื้นที่ใหญ่
แก่ๆอย่างนี้นี่มาคนละกี่รอบแล้วเนี่ยท่านว่า
ก็ยังมานะ ใช่ ไม่หรอกบางคนทั้งชีวิตไม่เคยมาหรอก
ก็สวยดีนะ
ก็คงเป็นเรื่อง ธรณีวิทยา น้ำมันน่าจะร้อนนะ
เอามือจับดูสิ
You don't see the steam
ร้อนไหม
up here from back there. You do.
ไม่ร้อนนะคะเฉย
Oh yeah.
แสดงว่ามันเย็นแล้ว